ไม่ยัง
ตื่นหมดเลย
อู้ มื้อนี้เขามานอนสนามบิน
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ
โอ้แม่เกิดตกเครื่องบ่นี่พากันตกเครื่องบ่
ตกเครื่อง มาเอาเครื่องบิน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงตกเครื่องฮะ
ตกเครื่องเอาเครื่องบินอยู่
เออ
เอาเบิ่งนี่
เอา
เอาได้เด้
เอาเครื่องบิน
เอา
เต่า เต่า
นี่แต่คนตกเครื่องเลยนี่
ก็ยังมาตกเครื่อง จะไปไหนอะ ไปดูเต่า
ดูเต่า สิเว้าประวัติเต่าสู่ฟัง
ว่าอีกแล้วบ่
เออเพราะว่าอันนั้นคิดว่าอันนั้นสิบ่ได้ดอก
ว่าแล้วว่าอีก
คาเมรา มันบ่แล้วบ่
บ่
นี่เวลาปล่อยให้ยางมันคือบ่ยาง
เออเขาเพิ่งตื่น เอาเขาไปใส่แดดนู่น
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเมืองบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง นี่ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ตอนนี้เราเล่นอยู่ที่โคราชนะครับ พี่น้องแถวมหาวิทยาลัย อหย่างนี้แหละมสธหรือมทสอะไรนี่แหละ วันนี้เริ่ม 1 ทุ่ม ครึ่งนะครับ พี่น้องฝ่าวมาเด้อมันนี้เรียนเร็วนะครับ นี่แลนด์มาร์กเลยก็คือ เครื่องบินนะครับ ร้านค้าก็กำลังตั้งขายของนะครับ ที่โทรมา โอ้ยร้อนแดดแฮงพี่น้อง เนี่ยตอนนี้ก็ทีมงานเราก็กำลังทำงานนะครับ เข้าใจเลยว่ามันร้อนส่ำใด เป็นตาเมื่อยแรงเพราะว่า จะบอกว่าเข้าใจคนทำงานเลยนะครับว่า มันร้อนมากๆ เพราะว่า เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งอากาศติล่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องดีก็คือวันนี้อากาศปลอดโปร่ง น่าจะปลอดฝนแน่นอนนะครับ แต่ในการทำงาน มันก็ร้อนเนาะร้อนแดด แต่ไปนายังยามไปนากับพ่อกับแม่ยังขี้คร้านอยู่มันร้อน เข้ามาทาง งานพิกัดงานนะครับ เข้ามาตรง ซอยมทสซอยมหาลัยนะครับแยกมหาลัยมทส เลี้ยวเข้ามาในเส้นมหาลัย ขับตรงมาเรื่อยๆ จะเจอ ไฟแดง ไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาก็คือเจองานเลยนะครับ สิพ้อก่อนสิพ้องานพี่น้องสิพ้อเครื่องบินก่อน เจอเครื่องบินเท่ากับเจองานนะครับ เพราะว่าอยู่ที่เดียวกันเลย ร้อนแดด โอ้วันนี้มาไกลจังเลย
วันนี้มาไกลค่ะ จะรอปทุมรัฐอย่างเดียวก็นอนรอนาน
โอ้โห แต่เราต้องไปด้วยกันนะ โคราชศรีสะเกษโคราชเลยนะ
ไป
ฤดูกาลหน้าเตรียมตัวพร้อม
โอ้โห พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมค่ะ
โอ้วันนี้มีหลังคาด้วย
มีนานแล้วนะ
อุ้ยแต่ว่า เจอกันมันยังไม่เห็นไง
ไม่ได้สังเกตด้วย
หรือว่าไม่ได้สังเกตเหรอ จาก เอกคือจังว่าเอกบ่เห็น
ตั้งแต่เจอฝนหนักๆอ่ะ
อ๋อ เออ ใช่ล่าสุดที่ว่าออกไปกินข้าวตอนดึกๆ อันนั้นเห็นหลังคาแล้ว เออถึงมีหลังคาล่าสุดแล้ว
มันตามมาสาวน้อยหรอกถึงมาเนี่ย
โอ้ สุดยอด น้ำมาแน่สิมีแนวกิน จะให้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวหลาย ส่วนมากในงานจะไม่ค่อยมีร้านข้าวนะครับ จะมีแต่แบบร้านลูกชิ้น ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าอันนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่ง จะเป็นร้านประจำนะครับ ทีมงานจะพากันมากินหลายคนเลยพี่น้อง แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ มาถึงงานก็อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะครับ อยู่ทางเข้างานพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปเข้าร่มก่อนนะครับ <laughs> วันนี้แบบสาวน้อยเล่นอยู่แบบ เล่นเทิงเครื่องบิน <laughs> อันนี้แบบว่าทีมงานเรานั่งเครื่องมานะครับ แล้วก็มาลงจอดที่นี่เลย
ฝั่งนู้นร้อนไม่เป็นไร ฝั่งนู้นร้อนไม่เป็นไรเรานั่งฝั่งนู้น
เห็นแบ้แล้วคิดถึงทองพูนจัง พี่น้องน่าจะเห็นข่าวนะครับว่า แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเสียชีวิตแล้วหรือว่าน้องทองพูนนะครับกระโตนี่แหละโตสีขาวน้ำตาลนี่แหละเห็นแล้วก็เลยคือทอด เพราะว่าคิดถึงเพราะอะไรที่คิดถึงเพราะว่า ปกติไปบ้านน้องก็จะแบบว่าเจอ แล้วก็ไปเล่นกับทองพูนตลอดเลยนะครับ แต่พอแบะมาสีเดียวกันเลย
สีใส่เขามาลงเตี๋ย
นั่นที
จะไม่ได้อุ้มกลับบ้านจะติ
อุ่มแจอุ่มเนี่ย ร้านเขากับมาร้านอาหารตามสั่ง
เย่
ที่ไปกินประจำนั่นเขาเจ้ากับมา
โอ้
วิวงามแฮง
งามอีหลี มีไอ้ผอมย่างไปข้าวเดียวบางหัน
เมื่อกี้กินอยู่นี่ครับร้านคาเฟ่ ร้านคาเฟ่ผู้ประกอบการ
บ่แต่คนบ่มักอีหลีซื้อมาได้ในเครื่องบินเอา
คาเฟ่
เอา มากอยู่เด้
อย่าง
แต่ก็บ่มีเงินซื้อเลยซื้อบ่ได้
บ่มักคัก
หล่อมันจักบาทแล้วพวกตลอดนี่
โอ้โห
มักคักแต่บ่มีเงินซื้อมันก็ซื้อบ่ได้เด้
เอาไปหลอกก็สิบ่เป็นหมื่นเป็นแสน
มันต้องมีเงินเท่านั้นเด้จั่งสิซื้อได้เครื่องบินนี่
แต่หลอกลูกพี่เอาก็ยังเป็นหมื่น
อันนี้คือแบบว่ารอบนี้สาวน้อยออนทัวร์มาที่โคราชเนี่ย ไม่ได้นั่งรถบัสมานะ
นั่งอะไร
นั่งเครื่องบิน
เราเช่าเหมาลำมาทั้งทีมงานเลย
นี่
เนี่ย เห็นไหม
บ่ก็คือแล้วงานนี้ก็ ขึ้นเครื่องบิน
แมนเสร็จงานเนี่ยก็คือนั่งเครื่องกลับเลยดิ
กลับ
สาวน้อยเลิศบอ
นั่งเครื่องกลับลงสนามกีฬากลางมันแพงเลยนี่
ไป
บิน
ลงเครื่อง
<laughs> พี่น้อง
สนาม
จะบอกว่า รถบัสรถทัวร์10 คันปิดวงรอบนี้
ที่ขึ้นนี่แหละ
ทำให้หวังนั่งก็ต้องห่วงนะครับ มาขึ้นเครื่องอยู่งานมือนี้น้ำกันเด้อ เราจะไปลงจอดที่
สนามกีฬากลาง
สนามกีฬากลางบ้านแพงผู้ใดเป็นกัปตัน
บอด
โจ
พี่โจเป็นกัปตันเลย
บอดคือสุด ตั้งแต่มือเพิ่นไปโปรยทาน
มันขึ้นเครื่องอะไรมันบอ
ไปแห่ นั่นน้ำ แห่นาครอบไปนั่นเครื่องบินบนเครื่องบิน
โอ้บรรยากาศเอาออกกันเนี่ย
ยังเต่าอุ้ยเต่ากัดหมดกัดเต่าเล่า
หลัง
สมภาพมันไตหนี มันเต็มตัวมันหรอบ่อ้าย
เอาพี่นี่พี่นี่โอ้พี่น้องไว้ที่นี่ก่อน
ที่นี่
แต่บ่เบิ่งหยังเนาะ
<laughs> จังหวะ บรรยากาศก็ดีดี เนี่ย มันดี บรรยากาศดี มื้อนี้เป็นตาปลอดฝน 100% เลยเบิ่งแหน่ แจ้งจ่างป่าง อีหลี เจ้าสงสารแต่เขาเจ้ากางล่ะ มันเป็นตาฮ้อนฮ้าย
เขานี่มันเป็นบ่
ย่างไปเขาเดี๋ยวยังว่า เอ้ย ภูเขาไสมันบ่แม่นเขาใหญ่ หม่องนี้บ่มี
อันนี้มันอำเภอเมือง
อำเภอเมืองไม่มีภูเขา
เป็นเนินเขาเฉยๆ ครับ
มันต้องไปนู่นแบบว่า ปากช่อง เขาใหญ่อะไรนู่นเนาะ ทั้งหมดยังสิมี เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ